บรรยากาศใช่เลยอเล็กโบช็อตนี้ทำแฟนๆลุ้นหนักนึกว่าขอแต่งงานเครื่องลงจอดปุ๊บก็เปิดโหมดหวานปั๊บสำหรับคู่รักซุปตาร์อเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธและโบเมลดาสุศรีที่เพิ่งจะเคลียร์ตารางงานแน่นเอียดด้วยการจัดทริปบินลัดฟ้ามุ่งหน้าสู่ประเทศสกอตแลนด์เพื่อชาร์จแบตให้กับหัวใจซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้นอกจากทั้งสองคนจะสาดโมเมนต์แฮชแท็กคลั่งรักด้วยพาเหรดภาพถ่ายหวานล้นเฟรมให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม @bo_melada และ @เล็กธีรเดชได้ส่องกันแบบจัดเต็มแล้วหลายคนก็ยังอดไม่ได้ที่จะแอบลุ้นแอบเชียร์รอฟังข่าวดีจากทั้งคู่หลังได้เห็นภาพช็อตเด็ด exclusive ขณะอเล็กและโบยืนเคียงข้างกัน2ต่อ2ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกของภูเขาทุ่งหญ้าและท้องฟ้าสีครามถึงขนาดต้องสาดคอมเมนต์แซวเป็นการด่วนเลยว่าหวานผุดๆเหมาะสมและคู่ควรมากเลยกิ่งทองใบหยกมากเลยครับบรรยากาศได้เลยค่ะหวานเจี๊ยบเลยน่ารักมากค่ะดีต่อใจรักกันไปนานๆจนถึงวันสร้างครอบครัวด้วยกันเลยนะคะเห็นทีกว่าจะจบทริปนี้แฟนๆคงได้เกาะขอบจอเสพความหวานแบบเต็มอิ่มแน่นอนอีอีขอขอบคุณภาพอเล็กโบภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ